สวัสดีครับ ผมชื่อนายพงษ์พนศพลแดง เป็นอาจารย์ที่มหาลัยราชภัฏสุรินทร์สังกัดคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ผมมีความประสงค์ที่จะมาเปิดโครงการและหลักสูตร เทคโนโลยีแบตเตอรี่ และการฟื้นฟูแบตเตอรี่สำหรับยานยนต์ เพราะว่าแบตเตอรี่ทุกวันนี้เราใช้ในทั้งรถยนต์ ทั้งใน ขนส่ง เกิดปัญหาและความเข้าใจในการบำรุงรักษาที่น้อยค่ามาก และส่งผลเสียต่อผู้ใช้ รถยนต์ เพราะแบตเตอรี่มันเป็นตัวสร้างพลังงานขึ้นมา แล้วสุดท้ายพลังงานตัวนั้นหมดไป เมื่อหมดไปแล้ว การบำรุงรักษาที่จะกลับฟื้นฟูขึ้นมาใหม่นั้นค่อนข้างจะยาก เพราะว่า คนทั่วไปไม่มีความรู้เฉพาะ นะครับ ความรู้เฉพาะทางตรงนั้น ผมจึงอาสาสร้างโครงการนี้ขึ้นมา เพื่อแบ่งเบาภาระให้ผู้ใช้ รถยนต์ที่ใช้แบตเตอรี่แบบน้ำนะครับ แบตเตอรี่เน้นแบตเตอรี่แบบน้ำกึ่งน้ำกึ่งแห้งนะครับ ผมบอกการันตีได้เลยว่า ถ้าโครงการนี้สำเร็จผมสามารถฟื้นฟูได้100%ครับ สิ่งหนึ่งที่ผมค้นพบด้วยตัวของผมเอง ในขณะที่ทำการเรียนการสอนคือ 1. แบตเตอรี่น้ำกลั่นไม่นำไฟฟ้า นะครับ ที่เราเติมเข้าไปคือมันไม่นำไฟฟ้า มันจึงส่งผลเสียให้แบตเตอรี่ตัวนั้นหมดอายุและเสื่อมสภาพนะครับ แล้วถ้าไม่นำไฟฟ้าแล้ว นักวิชาการหลาย ๆ ท่านทำไมถึงให้เติมน้ำกลั่น เพราะว่าในแบตเตอรี่มันจะมีกรดแห้งอยู่นะครับ น้ำกรดที่บางๆ และเติมน้ำเข้าไป ก็เกิดการผสมกันขึ้น แล้วก็ เกิดมีไฟขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้มาสักระยะหนึ่ง นะครับ มีสักระยะหนึ่ง หลังจากนั้นแบตเตอรี่ตัวนี้ก็หมด พอหมดปุ๊บก็สิ้นสุดสภาพ และทำไงครับ เราไม่มีความรู้ในการบำรุงรักษาที่ถูกต้อง สิ่งหนึ่งที่ผมจะนำเสนอ ที่จะถ่ายทอดให้ผู้เรียนได้รับรู้ถ้าสนใจนะครับ คือน้ำ เปล่าๆนี่นะครับ ถ้าเราทำให้มันเกิดไฟฟ้าขึ้นนะครับ เราเทลงเนี่ยนะครับ ผมเทน้ำเปล่าๆลงนี้นะครับ น้ำเปล่าๆนี้ ถ้าเราจะทำให้มันนำไฟฟ้าก่อนนะครับ คือให้ไฟวิ่งผ่านน้ำตัวนี้ แล้วเราเติมเข้าแบตเตอรี่ พอแบตเตอรี่ปุ๊บมันเกิดการกระตุ้นเซลล์ขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ โดยอัตโนมัติถ้ารู้หลักการตัวนี้นะครับ ผู้เรียนสามารถ 1. ยืดอายุแบตเตอรี่ได้แน่นอน เพราะน้ำตัวนี้มันนำไฟฟ้าก่อน แล้วเราเติมเข้าแบตเตอรี่ ก็จะเกิดผลดีต่อแบตเตอรี่จากอายุ 2 ปีหมดอายุ เราก็จะขยับไปเป็น 3 ปี 5 ปีหรือ 7 ปีนะครับ ที่ผมได้ทดลองมานะครับ สิ่งที่ผมจะได้มอบให้วันนี้ก็คือถ้าผู้เรียนได้เข้ามานะครับ 1ดีแน่ ตรงนี้นะครับ 1ให้ผู้เรียนมีความรู้ในการบำรุงรักษาด้วยตนเองได้นะครับ ตรงนี้ข้อสำคัญเลย ช่วยเหลือตัวเองได้ ข้อที่ 2 ผู้เรียนมีความรู้และทักษะพื้นฐานในการดูแลและยืดอายุการใช้งานให้นานขึ้นนะครับ พอยืดอายุการใช้งานขึ้น เงินในกระเป๋าเราก็ลดลงใช่ไหมครับ เราก็ไม่แบกภาระค่าใช้จ่าย เพราะแบตเตอรี่ลูกหนึ่งไม่ใช่ถูกนะครับ ทั้งมอเตอร์ไซค์เอ่ยรถยนต์เอ่ยแม้แต่รถสิบล้อเอ่ยและการขนส่งต่างๆที่ใช้แบตเตอรี่ ตอนนี้แบตเตอรี่ กรดแบบน้ำนี้เอามาใช้ในวงการโซลาร์เซลล์หรือรถ ที่ประหยัดพลังงานนะครับ ต่อไปน้ำมันจะใช้น้อยลงแบตเตอรี่แบบน้ำนี่จะใช้เยอะ แต่ถ้าผู้เรียนสนใจเข้ามานะครับ มาเรียนตัวนี้จะได้ความรู้นี้แน่นอน คือ หลักการคือน้ำต้องนำไฟฟ้าก่อน พอน้ำนำไฟฟ้าปุ๊บเราเติมเข้าแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็เกิดการกระตุ้นเซลล์นะครับ พอเกิดการกระตุ้นเซลล์อายุการใช้งานก็นานขึ้นนะครับ ข้อที่ 3 ผู้เรียนมีความสามารถและทักษะในการจัดการแก้ปัญหา เพื่อแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนได้เลยนะครับ จัดการปัญหาแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนได้เลยนะครับถ้าได้เรียนแบบการฟื้นฟูแบตเตอรี่นี้นะครับ ข้อที่ 4 ผู้เรียนมีทักษะและจัดการดูแลแบตเตอรี่ ต่อชุมชนและจิตอาสาทำเพื่อคนอื่นได้ด้วยนะครับ ข้อที่ 5 ผู้เรียนสามารถยึดเป็นอาชีพในการดำรงชีพในชุมชนได้ และช่วยเหลือสังคมได้ในอนาคตนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากว่าแบตเตอรี่สามารถยืดอายุการใช้งานได้ 3-5 ปีนะครับ แล้วไม่แนะนำให้เติมน้ำกลั่นนะครับจำข้อนี้นะครับ ต้องมาเติมน้ำที่นำไฟฟ้าจากอาจารย์พงษ์พนศเท่านั้นนะครับ ขอบคุณครับ